สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรณฉัตร โลมรัตน์ ชื่อเล่นชื่อข้าวปั้น อายุ สิบสอง ปี มาจากโรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์จังหวัดนนทบุรีครับ
เนี่ยผู้ชายเล่นบาสส่วนใหญ่หน้าตาดี จริง
รู้อย่างนี้เล่นบาสตั้งแต่เด็กแล้วจะช่วยได้ไหมเนี่ย
วันนี้มากับใครครับข้าวปั้น
วันนี้มากับพ่อเลี้ยงคุณแม่ แล้วก็พี่ชายแล้วก็คุณตาครับ
พ่อเลี้ยงเหรอลูก
ครับ
หนูอยู่กับพ่อเลี้ยงมานานยังลูก
ตั้งแต่ สามสี่ ขวบแล้วครับ
สามสี่ขวบสนิทกันมากแค่ไหนคะเล่าให้ฟังหน่อย
เขารักเราเหมือนลูกครับ เวลาไปไหนเขาก็คอยแบบกินนี่ไหมหิวไหม พ่อเลี้ยงแต่ก่อนพาไปดูบาส ทีแรกผมก็ไม่ค่อยชอบ เวลาเลี้ยงบาสมันหนัก
ครับ
แล้วผมไปไปมาๆพ่อบอก ถ้าเล่นแล้วมันจะมีอนาคตที่ดี หาเงินมาเลี้ยงดูแม่ได้ครับ
ครับ
เข้าราชการ ถ้าแม่เจ็บป่วยอะไรก็จะได้ช่วยแม่ได้เต็มที่ครับผม
โอ้ลูกเอ้ย
ครับ
แม่พ่อเขาปลูกฝังดีนะ
คนดี พ่อปลูกฝังดี
ครับ
ในในบ้านข้าวปั้นเนี่ยครับอ่ามีใครเล่นบาสบ้างครับนอกจากข้าวปั้น
พี่ชายแล้วก็พ่อเลี้ยงเหมือนกันครับ
อ๋อพ่อก็เป็นนักบาส
ครับผม
วันนี้ถ้าสมมติว่าข้าวปั้น ทำภารกิจแล้วกรรมการคณะกรรมการให้ผ่าน ฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
รองเท้าให้พ่อครับ
อืม
รองเท้าอะไรครับ
รองเท้าเป่ากรรมการเป็นผู้ตัดสินครับผม
ทำไมครับคุณพ่อไม่มีรองเท้าหรอเลย
ก็รองเท้าพ่อใส่มานานแล้วครับ เจ็ดแปด
อ่า
ปี แล้วก็บางครั้งขาดก็ไปเย็บ
แล้วทำไมคุณพ่อไม่เอาตังค์ไปซื้อใหม่ครับ
พ่อเขามีตังค์อยู่แล้ว เขาแค่เขาแค่กระปุกมาให้ผมซื้อรองเท้าคู่นี้ครับ
คือคุณพ่อ ของเขาพังเขาซ่อม
เย็บไม่เป็นไร
แต่ อยากให้ลูกมีทั้งทั้งที่เป็นลูกเลี้ยงด้วยอะ
ถ้าลูกไม่มี
ครับ
มาเอาของรองเท้าให้พ่อเนี่ยบอกพ่อไว้ป่ะคะ
พ่อรู้ป่ะ
ไม่ได้บอกครับ
อ๋อเหรอนี่คือคุณ
เอาเหรอ
ทีแรกพ่อจะให้พี่ครับ
พ่อนั่น
ถ้าข้าวปั้นทำได้ก็เอาของรางวัลให้พี่ถูกไหม
ครับผม
อ่า
ครับผม อะไรเนี่ยผมว่า
อ๋อแล้ววันนี้เซอร์ไพรส์พ่อเลยนะเนี่ย
ครับ
เอาไว้เอาไว้
ถ้าอย่างนั้นขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวนะก่อนก่อนที่จะทำความฝันตอนนี้พ่ออาจจะรู้และดูอยู่
อ่า
ถ้าทำความฝันสำเร็จอยากพูดอะไรกับพ่อครับ
อยากให้พ่อมีความสุขร่างกายแข็งแรงครับผม
ครับ
เขาเป็นคนพูดน้อยครับแต่นี่คือคำพูดจากใจ พร้อมจะรับภารกิจไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ พ่อไม่รู้ครับ พ่อไม่รู้แล้วก็ฟังแล้วก็ชื่นใจแทนน้องเพราะ
พ่อไม่รู้นะ
โหอยากออกไปเห็นหน้าคุณพ่อเลยเนี่ย
ว่า ข้าวปั้นครับ เห็นจุดห้าจุดนี้ไหมครับ
เก่งครับ
จุดห้าจุดนี้คือจุดที่ข้าวปั้นจะต้องยืนเพื่อชูตบาสให้ลงในแป้น
ครับ
ข้าวปั้นลองไปที่จุดแรกก่อนครับ ไหนลองชูตลูกหนึ่งลูกดูซิว่าเราแม่นขนาดไหน
โอ้ แน่นอนมาก
จะง่ายเกินไปครับถ้าชูตแบบนี้กติกาซุปเปอร์เทนก็คือว่า เรามีเวลาให้ข้าวปั้น หกสิบวินาทีต้องชูตบาสตามจุดให้ครบทั้งห้าจุดครับ
เฉลี่ยก็สิบนิดๆ
ถ้าพลาดเวลาก็จะกินไปเรื่อยๆถ้าชุดลงจึงจะเปลี่ยนจุดได้ข้าวปั้นมีเวลาหกสิบวินาทีและความยากคือเสียงที่จะกดดันนะครับข้าวปั้นพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเริ่มเซตเวลาครับ หกสิบวินาทีครับ เตรียมตัวนะครับ หกสิบวินาที เตรียมตัว จับเวลาครับ ยังไม่ได้ครับ
เยี่ยม
ผ่านครับ ผ่านสองครับ
สุด
เยี่ยม
ผ่านครับผ่านสามครับ
โบ๊ะ มันมั่นใจลูกชัก
ยังไม่ได้นะครับ
ไปละ
เยี่ยม
ผ่านครับผ่านสี่ครับ
สวยสะอาด
เยี่ยม
ผ่านห้าครับ
เยี่ยม
เรียบร้อยครับ ใช้เวลาไปสามสิบเจ็ดวินาทีครับ ข้าวปั้นครับมีข่าวดีจะบอกหนูเห็นพี่ทีมงานยกป้ายไหม ป้ายเขียนว่าให้ลองท้าทำโจทย์นี้ภายในเวลาสามสิบวินาทีครับ
โอ้โห จุดละหก จุดละหกนะครูใช่ไหม
ข้าวปั้นรับคำท้าพี่เขาไหมลูก
ใช่ค่ะ
หลับครับ
รับคำท้าครับมา
โอ
อืม้
ย
จุดละหกวิ
ตอนนี้โจทย์ยากขึ้นนะครับข้าวปั้น เมื่อสักครู่เราใช้ไปสามสิบเจ็ดวินาที โจทย์นี้กดดันมากขึ้นต้องทำภารกิจให้สำเร็จในเวลาสามสิบวินาทีครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วไปครับ
สำคัญตรงนี้ เยี่ยม
เรียบร้อยครับฐานสองครับ
มาเลยลูก
เยี่ยม
อุ้ยเกือบเกือบ
เยี่ยม
เรียบร้อยครับฐานสามครับ
เยี่ยม
เรียบร้อยครับฐานสี่ครับ
เรียบร้อย สบายสบาย
เยี่ยม
เรียบร้อยครับฐานห้าครับ
เรียบร้อย
กดบอล กดบอล
พอดี พอดี พอดีพอดีพอดี เอ๊ะ เป๊ะเลย เออผมขอโทษฮะ
ครับเมื่อกี้ผมนึกว่าดู เอ็น บี เอ อยู่เลยอ่ะ
เอออุ้ย
แบบว่าคว้างไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนเหมือนเราเราเคยเห็นแบบว่าช็อตที่แบบพอ
หัวใจจะวาย
คว้างเลย
หนึ่งปุ๊บลูกออกจากมือไปแล้ว
นี่มันต้องอยู่ในหนังอะช็อตนี้มันต้องอยู่ในหนัง
ครับ ใช่
ถ้าตามกฎกติกาของบาสเกตบอลลูกถือว่าได้
ถือว่าได้ ถือว่าได้ครับเพราะว่าบอลออกจากมือแล้วนะครับ
ถือว่าได้
หลุดจากมือ
ไปชมอีกครั้งภาพช้าชัดๆครับ
โอ้
ครับผม
ย
โอ้
สุดยอดฮะ
โจทย์ต่อไปจะยากสำหรับข้าวปั้นครับทีมงานครับ อุปกรณ์ครับ
แน่
เออ
รูมาแบบนี้
ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังเซตอุปกรณ์อยู่ครับเพื่อรอคอยสิ่งนี้
นี่ไงวะละ
ไม่เคยธรรมดาเลยนะเราเนี่ย
ทีมงานกำลังนำไข่ไก่ไปวางรอบๆบริเวณขอบห่วงนะครับนั่นหมายความว่า น้องข้าวปั้นต้องชูดแบบซวบเท่านั้น
ยากมาก
ข้าวปั้นครับมีโอกาสสองครั้งต้องชูดลงหนึ่งครั้งนะครับ พร้อมนะลูก
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรลูกไม่ใช่ความผิดของเรา
ไม่เป็นไร
โอ้โห ลงนะครับแต่ว่าไปเช็ดโดนขอบบนนะครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ลูกที่สองโอกาสสุดท้ายครับ ถ้ามั่นใจค่อยชูตนะลูก สบายๆครับ
เสียวมากเมื่อกี้
ท่านกรรมการครับเด็กคนนี้มาขอรองเท้าให้พ่อ พ่อซึ่งเสียสละรองเท้าให้ลูกเอางี้ไหม เดี๋ยวชวนพ่อขึ้นมาถ้าพ่อทำภารกิจรายการได้เดี๋ยวแถมรองเท้าให้เข้าปั้นด้วย
เฮ้ย
อ่า
เอาดิเอาดิเอาดิ
คุณพ่อเข้าปั้นครับเชิญครับ
คุณพ่อไปดิ พ่อแม่นกว่า
อ้าวคุณพ่อต้องมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับคุณพ่อเชิญด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับเอ่อพ่อครับ
สวัสดีครับ
จริงหรือเปล่าทีมงานบอกว่า พ่อเก็บสตางค์ไว้
ครับ
แล้วก็ตั้งใจจะ ซื้อรองเท้าให้ตัวเองแต่ว่า
ครับ
พอเห็นว่ารองเท้าลูกไม่สมบูรณ์พ่อสละส่วนนั้นให้ลูกทันที
คือผมเงินเดือนน้อยใช่ไหมครับเขาปั้นเนี่ย เขาไม่มีรองเท้าแข่งขัน เวลาจะแข่งบาสทีเขาต้องไปยืมรุ่นพี่ที่โรงเรียน วันไหนแมตช์แข่งตรงกันเขาจะไม่มีรองเท้าใส่เขาต้องเอาเอารองเท้านักเรียนไปเล่น
อืม อืมแต่พ่อไม่ลังเลที่จะสละส่วนนี้ให้กับลูก
นะ ไม่ครับเพราะคิดว่าเขาน่าจะได้ใช้ของดีมากกว่าเรา
อืมพ่อขอบคุณจริงๆครับพ่อ เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักที่พ่อมีต่อลูกอย่างแท้จริงนะครับพ่อครับเขาอยากใช้รองเท้าพ่อ พ่อไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้มาก่อนวันที่เขาพูดเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เขาพูดเมื่อสักครู่ว่าเขาใช้รองเท้าพ่อพ่อรู้สึกไงครับ คือพ่อไม่รู้มาก่อนว่าลูกจะให้ถูกไหมครับพอพอบอกว่า ความฝันนี้คือให้พ่อ ความรู้สึกของคุณพ่อ พ่อรู้สึกยังไงกับน้องข้าวปั้นครับ
คือชีวิตผมไม่มีลูกครับ
อาจจะไม่ใช่พ่อที่ให้กำเนิดแต่นี่คือพ่อที่ดูแลมาตลอดตั้งแต่น้องยังเล็กแล้วผมก็เห็นถึงความรู้สึกที่พ่อมีต่อลูกผมเชื่อว่าไม่ต่างจากพ่อทั่วๆไปครับพ่อ ข้าวปั้นหนูโชคดีมากลูกหนูโชคดีมากโชคดีจริงๆที่พ่อดูแลเราดีขนาดนี้นะครับและตอนนี้แหละครับพ่อ พ่อจะต้องชูตบาสเพื่อนำรองเท้าให้ลูก
เอาดิเอาดิ
ไหวไหมพ่อ
ก็ผมบาดเจ็บมาเกือบปีก็ ไม่เคยจับบาสเลยครับ
โจ
เอา
เขาปั้นบอกพ่อชูดบาสแม่นกว่า
ไม่หรอกครับเขาแม่นกว่าผมครับ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็พี่ชายเขาอีกคนก็รักเหมือนกันพี่ชายเขาแม่นกว่า
ลองลองลองดูพ่อลองดูลองดูอ่ะพ่อลองชูดลูกแรกถือว่าขำๆพ่อลูกแรกไม่นับลูกแรกไม่นับลูกแรกไม่นับไม่นับนะพ่อ ขำๆขำๆทดสอบน้ำหนักก่อน ลองดูว่า ลงแล้วไข่ไก่จะตกไหม สิบเดือนไม่ได้จับลูกบาสมาเลย พ่อครับท่านผู้ชมครับถ้าไข่ไก่เป็นอะไรไปขอให้ทราบว่านี่คือการจับบาสครั้งแรกในรอบสิบเดือนนะครับ
ให้เลยให้ไปเลยให้ไปเลย เอาไปเลยให้ไปเลยเอาไปเลย ถ้าคุณซุปไม่ให้มีเรื่องกับผมแน่นอน
ทำยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผม ผมผมต้องถามท่านคณะกรรมการก่อนว่า โอเคแล้วยังผ่านไม่ผ่าน
พวกเราพร้อมใจให้ ผ่าน
เชิญครับเชิญครับ
โดนไม่ ไม่โดนขอบเลย
โอ้โห ท่านคณะกรรมการครับรู้สึกยังไงกับ ความรักความสามารถของพ่อลูกคู่นี้ครับ
เรื่องใหญ่เลยที่ครูอยากจะชื่นชม ชื่นชมกับหัวจิตหัวใจของเด็กที่กตัญญู มันไม่มี เด็กกตัญญูคนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้หรอกถ้าไม่ได้รับการดูแลและปลูกฝังอย่างดีจากผู้ปกครอง ทั้งหมดเนี้ยมาด้วยกันจริงๆวันนี้เราเห็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆเลยค่ะบริสุทธิ์นี่คือคำว่ารักไม่มีเงื่อนไขอย่างอย่างแท้จริงต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะวันนี้ลูกดีน่าภูมิใจแต่ที่น่าภูมิใจก็ต้องภูมิใจในพ่อที่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่สอนลูกมาอย่างดีนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่อยากพูดอะไรครับ แค่อยากบอกว่า ท่านนายกสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยครับ ดูแลสองพ่อลูกนี้ด้วยครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ความฝันที่อยากได้ไม่น่ากังขานะครับพ่อให้ลูกลูกให้พ่อทั้งสามท่านสรุปว่า
ครับ ผ่าน
พ่อครับ ลูกครับหันทั้งนี้ครับอ่าหันทั้งคู่ครับหันทั้งคู่ครับอ่าหันทั้งคู่ครับ
แม่นจริงๆ
โอ้
พอตรงและเข้าปั้นครับหันได้แล้วครับ
อ่า
รองเท้าของคุณพ่อนะครับขอบพระคุณนะครับ
ผมครับ
แล้วก็นี่คือรองเท้าของข้าวปั้นนะลูกขอบคุณนะ
ของครับ
โอ้ยอย่างเท่อะ
ครับขอบคุณมากครับ ความฝันทั้งหมดนี้นะครับมอบให้จากสแน็คแจ็คด้วยความภูมิใจมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ขอบคุณมากครับพ่อขอบคุณครับพ่อ พ่อพูดอะไรกับลูกคนนี้สักนิดครับ
มีความหัวใจที่ อยากจะเป็นพ่อแท้ๆ ถึงแม้จะเป็นไม่ได้แต่หัวใจจะรักเขาให้เหมือนลูกของเราคนหนึ่งให้เขาเป็นคนดี
ข้าวปั้นครับ รู้สึกยังไงกับพ่อคนนี้ครับความรู้สึกของเราสั้นๆรู้สึกยังไงกับพ่อครับ
รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับพ่อครับ
อืมชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับ อัจฉริยะพันธุ์จิ๋วนักบาสของเราน้องข้าวปั้นครับขอบคุณครับขอบคุณพ่อด้วยครับขอบคุณด้วยครับ
รู้ไหม พ่อขอบคุณมากเลยนะ
ครับ
เขาตื้นตันและเขารักลูกคนนี้มากนะ
หนูหนูเห็นหนูยังบอกเอ่อครูเงาะว่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นแววตาเห็นแววตาพ่อแบบคือแววตาพ่อเขาแบบ
นี่คือ รัศมีคนดีเลยอะ
อืม
อยู่แค่แป๊บเดียวเรารู้สึกได้เลยเนาะ
แป๊บเดียวเรารู้สึกได้เลยนะ
รู้สึกได้เลย
รู้สึกได้เลย
คนจิตใจงดงามนะมันงามจริงๆมันออกมาเลยอะ
พี่บอยในฐานะที่พี่เป็นนักบาสที่แม่นที่สุดในซูเปอร์เทนป่ะพี่
ครับผม ครับผมเชิญครับ
พี่โชว์หน่อย เชิญหน่อยอ่ามา
อย่าต้องให้ถึงมือง้อโอเคไหม
พี่ไม่ต้องถอดหรอกจะ
เออ
ไม่ต้องถอดถอดทำไมล่ะ
ถอดทำไม อ่ะพี่
ถอดทำไมล่ะ
ถอดทำไมอ่ะพี่อ่ะ
อ่ะ
พี่ พี่ถ้าลงพี่หล่อมาก
ครั้งที่แล้วยังไม่เข็ดใช่ไหม
ความฝันอยาก ความฝันอยากได้อะไรครับ
อยากได้เนิร์ฟ
อยากได้เนื้อ
ดูเนิร์ฟ
โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เนิร์ฟนะ
เอาสิ
ต้องซวบต้องซวบต้องซวบ
อ่า
เรามันคนมีความสามารถอยู่แล้ว
ต้องซวบ
ตั้งใจไหมตั้งใจไหม
ตั้งใจ
ตั้งใจมากนะ
ครับผม
ต้องมีสมาธินะ
สุดยอด จะสะกิดอะไรครับเนี่ย ไม่สะกิดใช่ไหม
จะถามว่า
เอาโก้สิโก้โก้
เละเลย
พี่โก้ สอนให้เขารู้ว่าบาสเล่นยังไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องถึงมือครูแล้วล่ะ
นี่ดู ดูครูเงาะของผม
ครูครับอยากได้
เฮ้ยเดี๋ยว มาหนึ่งสองสาม
นี่ไงต้องถึงมือ
เป็นคนเดียวที่ชูแล้วไข่ไก่ไม่แตกเก่งมากผมให้ครูเงาะเลยครับ
ขอบคุณครับ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง